ไปกันที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ร่วมกับสถานีกาชาดที่ ห้า ค่ะ จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์นะคะ ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีค่ะ นายสุเมธธีรนิติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะ พร้อมด้วยนางนงรัตน์คงเกษม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ร่วมกิจกรรมวันครบรอบ หนึ่งร้อย ปี สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ณ สถานีกาชาดที่ ห้า สว่างคณิวาส ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ภายในงานยังมีการจัดแสดงนิทรรศการนะคะ ภารกิจของสถานีกาชาดที่ ห้า สว่างคณิวาส เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะคะ ก็มีการประกาศของทางจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิจอุปนายกผู้อำนวยการสภากาชาดไทยค่ะ ก็ได้ตั้งกองบรรเทาทุกข์ขึ้นค่ะ เพื่อช่วยมหาชนทั่วไป แล้วก็ได้ทรงแต่งตั้งนายพันเอกพระศักดาพลรักษ์ พลตรีพญาดำรงแพทยาคุณเป็นผู้อำนวยการคนแรกนะคะ ที่ทางอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วค่ะ นายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ก็เปิดงานวันคนพิการสากล ซึ่งภายในงานนะคะก็มีการอ่านสารวันคนพิการสากลค่ะ แล้วก็มอบโล่ประกาศเกียรติคุณดีเด่นแก่คนพิการต้นแบบ แล้วก็หน่วยงานองค์กรที่สนับสนุนด้านคนพิการ มีนิทรรศการผลงานด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะโดยมีผู้แทนคนพิการ ครอบครัวผู้ดูแลคนพิการ องค์กรด้านคนพิการ อาสาสมัครสถาบันการศึกษา แล้วก็เครือข่ายหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า หกร้อย คนนะคะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ องค์กรสหประชาชาติก็กำหนดประเด็นหลักก็คือการคืนสังคมให้ดีกว่า มุ่งสู่สังคมชีวิตวิถีใหม่หลังโควิด สิบเก้า รวมคนทุกกลุ่มเข้าถึงคน สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ เป็นการฟื้นฟูสังคมไทยให้กลับมาสู่สภาวะปกติ ภายหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ